พระรัตนตรัย ประกอบด้วยพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะ สามสิ่งนี้ เป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา มนุษยชาติ ไม่ว่าจะรู้หรือไม่ก็ตาม ต่างก็เกิดมาเพื่อแสวงหาที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุดนี้ ผู้ที่ได้เข้าถึงพระรัตนตรัย คือ ได้เห็นพระธรรมกายชัดใสสว่างอยู่ภายใน ได้ชื่อว่า เป็นผู้ประสบความสุข ความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่งแล้ว เพราะได้บรรลุเป้าหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านได้เข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต เพราะใจของท่านเป็นอันหนึ่งอันเดียว กับธรรมกายอรหัตตลอดเวลา ฉะนั้น การฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง จึงเป็นหน้าที่หลักของมวลมนุษยชาติ ที่จะต้องนำพาตน ให้ก้าวไปสู่การได้เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุด และก็ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานกันนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในขุททกนิกายชาดก ความว่า ผู้มีปัญญาสาม แม้จะสวมชฎา จะเกิดประโยชน์อะไร การนุ่งผ้าที่ทำด้วยหนังเนื้อชื่ออชินะ จะมีประโยชน์อะไร เพราะภายในของเธอรกรุงรัง เธอย่อมเกลี้ยงเกลาแต่ภายนอก การดูคนไม่ใช่ดูเฉพาะภายนอก ที่หน้าตาหล่อเหลาสวยงาม แต่งเนื้อแต่งตัวดี มีหน้าที่การงานดี มีความรู้ภูมิฐานดี มียศตำแหน่งสูง เราไม่ควรเอาสิ่งภายนอก มาตัดสิน ใครคนใดคนหนึ่งว่า เขาคนนั้น เป็นคนดีหรือไม่ เพราะสิ่งที่เราเห็น กับสิ่งที่เขาเป็นอาจไม่ตรงกัน ของภายนอกมันอาจหลอกตากันได้ ผู้รู้จึงสอนว่า อย่าวัดคุณค่าความเป็นมนุษย์ ที่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียว จะดูคนต้องดูเข้าไปถึงคุณธรรมภายใน ที่เขาได้ประพฤติ ปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม ไม่นำความเดือดร้อนมาสู่ตน และสังคมรอบข้าง เราจะดูเพียงผิวเผิน จากฐานะตระกูลทรัพย์ไม่ได้ ในครั้งพุทธกาล มีเรื่องของพราหมณ์คนหนึ่งที่เกิดในตระกูลสูง แต่ว่ามีการประพฤติปฏิบัติตัว ในทางตรงกันข้าม เที่ยวหลอกลวงชาวเมือง ที่มีปัญญาน้อยให้หลงเชื่อ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ มีพราหมณ์คนหนึ่ง ปีนขึ้นไปบนต้นกุ่ม ที่อยู่ใกล้ประตูเมืองเวสาลี เขาเอาเท้าสองข้างเหนี่ยวกิ่งต้นกุ่มไว้ แล้วปล่อยหัวห้อยลงมา จากนั้นก็พูดจากับผู้คน ที่เดินผ่านไปมาว่า พวกท่าน รีบไปนำโคแดงมาหนึ่งร้อยตัว พร้อมกับกหาปณะ มาให้เราเร็วๆ หากพวกท่าน ไม่รีบนำมาให้เรา ถ้าเราตกต้นไม้ลงไปตาย เราจะทำเมืองเวสาลีนี้ ให้ย่อยยับ พวกท่าน จะอยู่กันไม่ได้ พวกคนมีปัญญาที่ฟังแล้วก็ไม่สนใจ เพราะไม่เชื่อถือในถ้อยคำของพราหมณ์ ขณะนั้น พระบรมศาสดา พร้อมกับหมู่ภิกษุสงฆ์ เสด็จออกจากเมืองเวสาลี ได้เห็นพราหมณ์เอาเท้าสองข้าง เหนี่ยวกิ่งต้นกุ่ม ห้อยหัวลงมา แม้เสร็จภารกิจ เสด็จกลับมา ก็ยังเห็นพราหมณ์ห้อยหัวอยู่อย่างนั้น ชาวเมืองเวสาลี เห็นพราหมณ์ทำอยู่อย่างนั้น ต่างก็วิตกกังวลกันไป ต่างๆนานาว่า หากพราหมณ์ตกลงมาตายจริงๆ เมืองเวสาลีของพวกเราก็จะเกิดอาเพศ ชาวเมืองที่กลัวเมืองจะล่ม จึงเข้าไปหาพราหมณ์ ได้สอบถามว่า ท่านอยากได้อะไรก็บอกมา พวกเราจะจัดหา ให้ท่านทุกอย่างที่ท่านอยากได้ แล้วก็ไปจัดหาสิ่งของ ที่พราหมณ์ต้องการไปมอบให้ พอพราหมณ์ได้สมประสงค์แล้ว จึงได้ลงมาจากต้นไม้ทันที รับเอาสิ่งของที่ต้องการ แล้วก็จากไป ภิกษุสงฆ์เห็นพราหมณ์ เที่ยวหลอกลวงชาวเมือง เที่ยวไป เหมือนแม่โคเที่ยวกินหญ้าอยู่ใกล้วัด จึงนำเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไปกราบทูล ให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระบรมศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พราหมณ์คนนี้ มีนิสัยโกหกหลอกลวง มิใช่แต่เฉพาะชาตินี้เท่านั้น แม้ชาติที่แล้วก็มีนิสัยแบบนี้แหละ แต่ชาติที่แล้วไม่สามารถ หลอกลวงบัณฑิตอย่างเราได้ เมื่อภิกษุสงฆ์อยากฟัง เรื่องในอดีตของพราหมณ์ พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ในอดีต พราหมณ์คนนี้เกิดเป็นดาบส ได้ประพฤติตน หลอกลวงชาวเมือง อยู่ที่หมู่บ้านกาสี มีชาวบ้านอยู่ตระกูลหนึ่ง ศรัทธา เลื่อมใสในตัวดาบส มีของกินของเคี้ยวอะไรเนี่ย ก็จะนำไปถวายดาบสทุกครั้ง ไม่เคยขาด คอยอุปถัมภ์บำรุง ไม่ขาดตกบกพร่อง อยู่มาวันหนึ่ง ตระกูลที่อุปถากดาบส ได้เนื้อเหี้ยมาตอนเย็น แล้วแกงกินกันในครอบครัว แต่ก็ยังแบ่งเก็บไว้ส่วนหนึ่ง เอาไว้ถวายดาบส ในวันรุ่งขึ้น ตอนเช้าก็ได้นำไปถวายดาบส พอดาบส ได้ลิ้มรสแกง ก็เกิดติดอกติดใจในรสชาติ จะถามคนที่เอาไปถวายว่า เป็นแกงอะไร อาตมาไม่เคยได้ฉันมาก่อนเลย คนที่นำไปถวายก็บอกว่าเป็นแกงเหี้ย แต่ความติดใจในรส ดาบส จึงคิดจะฆ่าเหี้ยมาต้มกินเอง รุ่งเช้า ดาบส ได้เที่ยวภิกษา เอาเครื่องปรุงต่างๆมาเก็บไว้ ที่บรรณศาลา ในสมัยนั้น ที่จอมปลวกข้างบรรณศาลา มีพญาเหี้ยโพธิสัตว์ อาศัยอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งปกติ จะออกมาจากจอมปลวก เพื่อไหว้ดาบส ก่อนออกไปหากิน วันนั้นดาบสได้ซ่อนท่อนไม้ไว้ข้างๆ ทำเป็นนั่งหลับตา พญาเหี้ยออกจากจอมปลวก เพื่อมาไหว้ดาบสตามปกติ เหมือนที่เคยทำทุกวัน เพราะถือว่าการได้แสดงความนอบน้อมต่อสมณะเป็นมงคล แต่วันนี้เห็นดาบส มีการลุกลี้ลุกลน ผิดปกติ ทำตนเหมือนมีเลสใน ด้วยความช่างสังเกต และระมัดระวังตัวอยู่แล้ว จึงได้เลื้อยกลับเข้าไปอยู่ในรูเหมือนเดิม ดาบส เห็นพญาเหี้ยกำลังกลับตัว จึงขว้างท่อนไม้ใส่ หมายจะฆ่าให้ตาย แต่ไม่ถูก เพราะพญาเหี้ย หลบได้ทัน แล้วก็ รีบเลื้อยเข้าไปในจอมปลวกทันที จากนั้นจึงได้โผล่หัวออกมา กล่าวเป็นภาษามนุษย์กับดาบสโกงว่า เมื่อก่อน ข้าพเจ้านึกเลื่อมใสในตัวท่าน ผู้ไม่สำรวมว่าเป็นสมณะ จึงได้ทำการนอบน้อมอยู่เป็นประจำ แต่เดี๋ยวนี้ ท่านไม่เป็นสมณะแล้ว ตั้งแต่ขว้างท่อนไม้ เพื่อหมายจะเบียดเบียนสัตว์ ท่านเป็นคนมีปัญญาทราม การสวมใส่ชฎาจะเกิดประโยชน์อะไร การนุ่งห่มผ้าที่ทำด้วยหนังสัตว์ ก็เป็นเพียงการหลอกลวง การลวงโลก ดูภายนอกก็น่าเลื่อมใส แต่คุณธรรมภายในของท่าน ไม่มีอะไรสักอย่าง เมื่อดาบส ถูกพญาเหี้ยพูดติเตียนเช่นนั้น จึงได้พูดเอาอกเอาใจว่า เรากลับมาคืนดีกันเถิด เจ้าจงกลับมาบริโภคข้าวสาลีสุก น้ำมันเกลือและดีปลีของเราเถิด พญาเหี้ยก็ได้พูดโต้ตอบไปว่า ท่านยิ่งพูดมากเท่าไร ข้าพเจ้าก็ยิ่งอยากจะหนีไปไกลมากเท่านั้น ข้าพเจ้าไม่ต้องการอะไรจากท่าน ข้าพเจ้านั้น ยิ่งจะเข้าไปสู่จอมปลวกลึกตั้งหนึ่งร้อยชั่วบุรุษ น้ำมันและเกลือของท่าน ไม่สามารถ นำมาเป็นเครื่องล่อข้าพเจ้าได้หรอก ตั้งแต่นั้นมา พญาเหี้ยก็หนีไปอยู่ที่อื่น ไม่มาหาดาบสโกงอีกต่อไป ครั้นพระบรมศาสดาทรงเล่าเรื่องอดีตของพราหมณ์จบ จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พญาเหี้ยในกาลนั้นคือ เราตถาคต ส่วนดาบสโกง แม้ได้มาเกิดในวรรณพราหมณ์ ก็ยังเป็นพราหมณ์ผู้ลวงโลกเหมือนเดิม เห็นไหมจ๊ะ ว่าคนจะดีหรือชั่ว ไม่ได้อยู่ที่ภาพลักษณ์ภายนอกเท่านั้น อีกทั้งไม่ได้อยู่ที่ชาติตระกูลอย่างเดียว แต่อยู่ที่การกระทำเป็นหลัก คนไถนาหว่านกล้า ปลูกข้าว หรือเกี่ยวข้าว เขาเรียกว่าเป็นชาวนา คนที่เป็นศิลปินเพราะมีศิลปะ คนที่ฉลาดในการซื้อขาย เขาเรียกว่าพ่อค้า คนที่ลักและขโมยน้อย หรือคอยดักจี้ปล้นชาวบ้าน เขาเรียกว่าเป็นโจร ผู้ที่ดำรงมั่นในทศพิธราชธรรม เขาเรียกว่าเป็นพระราชา โดยเฉพาะการจะดูว่า บุคคลใด เป็นผู้ประเสริฐอย่างแท้จริง ท่านได้ดูที่ความประพฤติ คือการบำเพ็ญตบะ ประพฤติพรหมจรรย์ รู้จักสำรวมอินทรีย์ และรู้จักข่มใจ ไม่หลงไหลในเบญจากามคุณที่เป็นของภายนอก แต่มีใจยึดมั่นอยู่ในเส้นทางพระนิพพาน ถ้าทำตนให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้เมื่อไร ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐเมื่อนั้น อีกประการหนึ่ง การดูคนให้ครบถ้วนนั้น ท่านสอนให้ดูสองหน้า คือหน้านอก หน้าตา กับหน้าในหน้าที่ หมายถึงว่าอย่าดูเพียงความหล่อรวยสวยฉลาด หรือการพูดจาเพียงเท่านั้น ต้องดูที่กริยามารยาท ความมีศีลมีธรรม และความรับผิดชอบของบุคคลนั้นอีกด้วย รู้หน้า ต้องรู้ใจ จึงจะไม่ผิดพลาด ถ้าเราฉลาดในการเลือกคบคน ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรม ประสบความสำเร็จทั้งภพนี้และภพหน้า ได้สร้างบารมีอย่างมีความสุข ไปทุกภพทุกชาติกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข